เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมขี่เจ็ตสกีอยู่นะ ว้าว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 เจ็ตสกีโคตรเร็วเลยทุกคน ก็พบกับช่องหนึ่ง เอฟ สอง หนึ่ง เอ็น พี เอ็น ที เหมือนเดิมนะ <coughs> ทุกคน ผมกำลังขี่เจ็ตสกีชนหิน โอ้ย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  ฮะชนหินแล้วยังไม่เป็นอะไรอีกเหรอ เอ้ยเนาะเจ็ตสกีทำไมยังไม่พังสักกนิดเลยอ๋อ อ๋อเริ่มจมแล้วเริ่มจมแล้วคุณผู้ชมมันเริ่มจมละ
เริ่ม
เริ่มชนอะไรอ่ะ ตอนนี้ผมกำลังจะขี่ไปตรง เอ่อ ตรงภูเขาน้ำแข็งนะทุกคน ดูซิว่ามันจะเป็นยังไงอีก อ้าวไม่โดน อ่ะไปไปอีกลูกนึงก็ได้ อยู่ตรงนู้นเลยน่ะ โห ชนได้ตรงนี้อีก โอ้ยเต็มเต็มเอ้าเจสกียังขี่ได้อยู่ทุกคน ผมต้องไปหาทางที่จะทำลายมันละ โอ้นี่ไงภูเขาน้ำแข็งลูกสุดท้ายที่ผมจะชน แล้วเจสกีมันก็จะพัง ยาเอือ อะอะเอือ ทุกคนเจสกีจมแล้วไม่น่าเลย จะเสกเรืออะไรดี เรือเอ่อ เรืออะไรดีเฮ้ย ตรงนี้เราปลดล็อกหมดแล้ว <coughs> เสกเรือนี้ดีกว่า เอา เอา มืดแล้ว เราเสกเรือดำน้ำ เสกใหม่ดีกว่า โอ้เราเสกเรือเราเสกเรือสามปล่องไฟทุกคน ผมเสกเรือผมเสกเรือปล่องสามปล่องไฟทุกคน แล้วผมก็จะขึ้นเรือสามปล่องไฟง่ายๆได้ได้ฮะมันได้ตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะ มันก็ใช้ได้อยู่แต่เราเลี้ยว ไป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 
มองเห็นปะวะ มองเห็นปะวะ
มองเห็นโอ้ตอนนี้โคตรมืดเลยอะทุกคน ผมมองแทบจะไม่เห็นแล้วอะ
ในหนังสือมันบอกไหม ไอในที่เขาเก็บแปะนะว่าให้ส่งวันไหนอะ
เออ โอ้มองเห็นแก โอ้โอ้โอ้เรือผมกำลังยีบอยู่นะทุกคน
เออเราก็ไม่ได้ดูว่ามันวันไหน คือเขาได้แต่แปะในไลน์ผู้บริหารแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าภายในวันที่เท่าไหร่ไง
และตอนนี้เรือผมกำลังบิน ล้อเล่นเรือผมกำลังจะชนภูเขาน้ำแข็งทุกคน
เออนั่นนะก็คือไม่รู้
เหมือนไททานิกอะ ชนเลยโอ้โอ้
แม่งก็เราก็วันศุกร์นี้ไหมล่ะงั้นอ่ะ
ไม่เป็นอะไรเสือเกินนิดเดียว
เออก็แจ้งเรียนว่าขอวันศุกร์ก็แล้วกันเงี้ยเออ
เดี๋ยวผมต้องอันนี้แหละ
เพราะเดี๋ยวมันก็จะหยุดหลายวันใช่ไหมนะ
ชาชนอีกครั้งอืออือ
เพราะวันนี้เขาคงรื้อแล้วใช่ไหมพูดถึงมันโดนเจ็ดสองชั่วโมงแล้วใช่ไหมเขาเขา
อืออือ โอ้ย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 ติดติดติดโอ้เมื่อกี้เราชนแล้วทุกคน
เออเครื่องจักรใหญ่ อืม
โอ้
อืม ช่างช่างเชื่อม
คนยังไม่ถึงคราวไงนะ
โอ้ทุกคนตอนนี้เรากำลังขี่เรืออยู่ แล้วผมก็เห็นภูเขาน้ำแข็งโดดเดี่ยวผมจะไปชนมัน
คนยังไม่ถึงคราวตาย
ใช่ทุกคนผมจะไปชนมัน
หนูว่าที่มันอยู่นานเพราะว่าอะไร เพราะว่า
อาละมาให้ฉันดีๆเอา
มันถล่มบ่ายโมงกว่าไงคะเอานะเขากินข้าวอิ่มแล้วกินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว
อืม
สรุปเลยชนอะไรวะ
เพอ คือมีอันนี้ในร่างกายอยู่ไง
อืม
เราไม่ได้ชนภูเขาน้ำแข็งแต่เราจะไปชนอะไร
เออ โอ้ถ้าเป็นก้อนเที่ยงนี่แค่บานี่ล่ะ
เฮ้ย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 
อยู่เข้า
เรากำลังจะเลี้ยวไปหาภูเขาน้ำแข็งอีกครั้ง ไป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  Let's go ไปทุกคน
Work from home กันหมดนะ
ให้ถึงห้านาทีนะ ไปไปไปโอ้เรากำลังจะชนภูเขาน้ำแข็งไม่
ไม่เขาให้กลับเข้าไปแล้วนี่
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เอาเข้าให้ทำงานได้
อืม
เลี้ยว เลี้ยว
เขาให้โยธาไปเช็ค
เลี้ยว
ไปตรวจ
เลี้ย วตุ่ม
มันก็มั่นคงแข็งแรงอย่างนี้ไงไม่มีผลเลยเหมือนผู้ว่าเขาเหมือนว่าให้เข้ากลับเข้าไป
โอเคทุกคนเรือเราชนภูเขาน้ำแข็งแล้วเรียบร้อย แต่มันยังไม่จบนะทุกคนโอ้ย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 ภูเขาน้ำแข็งชั่ว บอกเลยว่าทุกคน เรือคันนี้ทำหลายยาก แต่ก็ไม่ยากสำหรับเรือที่มาชนกัน
นายก็ยังไม่ส่งขั้นมาให้
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จอยก็ยังไม่ส่ง
มันมีเรือมาชนด้านหน้าเรือแล้ว
ว่าจะเอาแบบนี้ไง
ไม่กอดโอ้เรือเขาคว่ำไปแล้ว ส่วนเรือเราก็ยังขับขี่ได้อยู่
อ๋อแต่ละคนก็เนี่ยนะ ส่งของเด็กไม่ให้ลองเนี่ยลองตีกลับไป
แต่เรือเรามันกำลังจะจม
ของเด็กก็ส่งผู้ตรวจไปมาส่งเลยลองก็บอก
ไม่น่าเล ย เรือชั่ว
ไม่อ่านหนังสือบ้างเลยไงว่าเขาสั่งมาเป็น
แต่ขอบคุณนะฉันจะจมฮะ
step step โอ้ย
โอ้ทุกคน
ต้องไลน์บอก
เรือเรากำลังจะระเบิ
ลองประเมินแค่ผอกับรักษาการผอ
ด เรือเรากำลังจะระเบิดสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากกดไลค์กด
ไม่ได้ประเมินเด็กของตัวเองตัวเองก็
subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย
ประเมินเด็ก ลองให้ทั้งตัว